เนี่ยเธอก็เป็นเงี้ยชอบหนีปัญหาตลอดเลยไม่เคยคิด
เดือดจัด
เออก็เป็นแบบนี้นะถ้าคุยไม่รู้เรื่องพรุ่งนี้ก็ค่อยคุย
ลองมองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะ โอเคผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาสุ่มห้องร้องเพลงจีบสาวนะครับผมนะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปสุ่มห้องร้องเพลงจีบสาวนะครับผมก็คือคลิปนี้บอกไว้ก่อนว่าคือสุ่มห้องไปนะครับผมแล้วเจอคนทะเลาะกันนี่คือสุ่มไปเจอจริงๆเลยนะครับผมนะคือสุ่มไปเจอจริงๆนะครับผมคือว่าพี่เนมคิดว่าสุ่มเข้าไปแล้วเออเขาแกล้งเราปะวะตอนแรกนะคือแบบเอ้ยเขาแกล้งเราปะวะแกล้งแบบทะเลาะกันอ่ะคือพี่เนมกำลังงงอยู่แล้วกำลังอึ้งอยู่อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในคลิปเลยดีกว่าว่าในคลิปมันจะเป็นยังไงนะครับทุกคนแล้วคลิปนี้ว่าอาจจะไม่ได้มุกหรือว่าเฮฮานะครับผมนะน่าจะเป็นการ โชว์หล่อหยอกครับทุกคน <laughs> โอเคครับไปดูในคลิปกันเลยดีกว่าครับผม let's go เอ้ยฝากกดไลค์ให้ก่อนนะครับไป let's go หกศูนย์เก้าเจ็ดหกหกสี่
เออก็พี่ก็แค่
สาม
กับหญิงเองไม่ใช่หรอทำไมต้องแบบเออมาห่วงนู่นนี่นั่นด้วยอะ
ก็เราเป็นแฟนกันไม่ใช่เหรอ
เอา ก็แบบก็แค่เล่นด้วยไหม
เอาก็คนเป็นแฟนเนาะ
ฮะ
ก็เป็นแฟนกันไม่ใช่เหรอแล้วทำไมต้องไปเล่นกับคนอื่นด้วยอ่ะ
ก็รู้ ก็ก็รู้แล้วก็เป็นแฟนกันก็แบบเออก็ฟังหน่อยดีก็แค่ไปเล่นกับผู้หญิงก็ไม่ได้แบบไม่ได้คิดอะไรปะ
แล้วถ้าไปเล่นกับผู้ชายบ้างล่ะ
เดี๋ยว
เอาก็ไม่ให้เล่นแหม
เอาแล้วทำไมพี่เธอเล่นได้ล่ะ
เอามันไม่เหมือนกันเธอ
เหมือนกันตรงไหน
มันไม่เหมือนกัน
ก็เธอยังเล่นกับคนอื่นได้เลย
ก็แกเป็นแบบนี้ไงเราถึงไปเล่นกับคนอื่นอ่ะ
ก็เป็นแฟนกันมันก็ต้องห่วงเป็นธรรมดาอยู่แล้วปะ
ก็รู้ไงแล้วแกแบบมันห่วงเกินไปอ่ะแกเข้าใจปะ
โอ้ย
เขาก็เป็นแฟนกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจริงปะเนี่ย
ก็เธอไปเล่นกับคนอื่นทำไมล่ะ
ไม่ใช่แกล้งเราใช่ไหม
เอาก็ดูเธอดิเธอเป็นแบบเนี้ย
ไม่ใช่เราสุ่มมาแล้วแกล้งเราใช่ไหม
เป็นไงล่ะ
นี่ไงเป็นแบบเนี้ย แม่งแกอะแกมันโคตรงี่เง่าเลยว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
จะเอาไงเนี่ย
เฮ้ยแรงไปเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คือแกล้งเราปะวะ
ฮะ
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับผม
เออสวัสดีครับ
ครับว่าไงครับ
อันนี้คือทะเลาะกันจริงๆเหรอไม่ใช่แบบเราสุ่มมาแล้วแกล้งเราใช่ไหม
ก็ทะเลาะกันแบบนี้อยู่นานแล้วนะก็เป็นทุกวันอ่ะ
เออใจเย็นๆก่อนนะครับผมใจเย็นๆก่อนค่อยๆพูดค่อยๆคุยกัน
มันก็ไม่เย็นแล้วนะมันคือแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอะ
เออ เราเราก็ไม่รู้ว่าจะช่วยยังไง
พี่เต้ยดันเต้นกันไหม
ใครวะ
ไปดีเดี๋ยวพี่เคลียร์ธุระแป๊บหนึ่งนะ
เอ้าแล้วนี่ใครอีกเนี่ย
ก็
ปิดไมค์ไปก่อน คุยอะไรกัน
ก็คนที่เล่นด้วยเมื่อคืนไง
แล้วจะไปไหนอีก
ก็ไปเล่นกับเขาไง
เอ้าเนี่ยเธอก็เป็นเงี้ยชอบหนีปัญหาตลอดเลยไม่เคยคิด
เดือดจัด
เออก็เป็นแบบนี้นะถ้าคุยไม่รู้เรื่องพรุ่งนี้ก็ค่อยคุย
อ่า ฮัลโหลฮัลโหลครับเรางั้นงั้นถ้าเกิดยังไม่นอนเอ้ยถ้าเกิดยังไม่ไปเดี๋ยวเราขอยืนคุยเป็นเพื่อนได้ไหมอ่ะ
อืมได้ค่ะเดี๋ยวก่อนจะนอนก็เที่ยงคืนไม่รู้จะนอนได้หรือเปล่า
อืม เราก็จะไม่รู้ว่าจะช่วยยังไงอ่ะ <laughs> ก็เดี๋ยวคุยยืนคุยเป็นเพื่อนละกันโอเคไหม
ถ้าใครไม่เจอกับตัวก็คงไม่รู้หรอกหนูโคตรท้อเลยเป็นอย่างนี้ทุกวันเลยอ่ะเขาชอบไปเล่นกับผู้หญิงคนอื่นตลอดเลย
เอาตามตรงนะคือพี่คิดว่าผู้ชายดีๆก็มีมีเยอะอะแต่พี่ไม่ได้แนะนำให้เลิกกันหรอกนะถ้าเกิดเราถ้าไม่เข้าใจกันจริงๆอะก็คือก็เอาง่ายๆคือผู้ชายดีก็มีเยอะแหละแต่พี่ดูจากทรงเมื่อกี้เนี่ย <laughs> พี่ไม่รู้อะพี่ไม่รู้อะแต่พี่คิดว่าเขาแบบเหมือนผู้ชายเจ้าชู้หรือเปล่า <laughs> อันนี้ไม่แน่ใจนะ อย่าว่าพี่นะ
หนูนอนไม่หลับจริงนะพี่หนูไม่รู้ว่าจะเอายังไงต่อแล้วอ่ะ
เอยงั้นเดี๋ยวพี่ร้องเพลงให้ฟัง <laughs> ทำได้แค่นี้แหละ โอเคไหม
โอเคค่ะ
เอ่อมีเพลงที่ชอบพิเศษไหมอ่ะหรือว่าให้พี่ร้องเลย
พี่ร้องเลยก็ได้ค่ะ
ลองมองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็นดวงดาวมากมาย อยู่กระจายกระจายไปทุกทางและทุกแห่งหน มองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็น ว่ามี ดาวดวงหนึ่ง จะใช้มีแสงสว่างยิ่งกว่าใคร ลองมองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็นดวงดาวของเธอ เป็นตัวแทนของฉันในวันที่เรานั้นต้องห่างไกล ทำให้เธอได้รู้ว่าตัวฉัน ไม่เคยจะไปไหน แค่คอยเธอมองขึ้นไปบนฟ้า มองไปที่ดาวของเรา
เฮ้ยพี่ เพลงนี้หนูโคตรชอบเลย
เฮ้ยจริงเหรอ
หนูฟังทุกคืนก่อนนอนเลยตื่นมาหนูก็
เอ้ย เอ้ยเอ้ยร้องถูกเพลงอีกว่าวันเนี้ย <laughs> นี่นะที่พี่เลือกถูกเพลง อย่างน้อยก็ทำน้องดายิ้มได้แค่นี้พี่ก็ดีใจแล้วครับเอองั้นงั้นน้องน้องดาครับ
คะ
แล้วสรุปเรื่องแฟนนี่ <laughs> ยังไง
ช่างเถอะพี่ ถ้าเขาจะเลิกก็ หนูก็ยินดีแหละก็เป็นอย่างนี้หลายรอบแล้วอ่ะหนูท้อแล้วไม่อยากล้างเขาไว้แล้วอ่ะ
อ่า สู้ๆนะครับ <laughs> พี่ไม่รู้จะพูดยังไงต่อแล้วอะ <laughs> เจออะไรแค่นี้แหละ
ขอบคุณจริงๆนะพี่
ครับ
ที่มารับฟังอ่ะโดนเพลงโปรดหนูด้วยอ่ะ
โอ้ย <laughs> พี่ไม่รู้จะพูดยังไงต่อแล้ว งั้นจะไปจะไปนอนแล้วใช่ไหมเพราะมันใกล้จะเที่ยงคืนแล้วเห็นบอกจะนอนเที่ยงคืน
ใช่ค่ะ
โอเคงั้นก็ สู้ๆนะครับหลังจากเล่นเกมนี้ก็ไปนอนนะโอเคไหม
ค่ะขอบคุณนะคะ
โอเคครับสู้ๆนะครับงั้นเดี๋ยวพี่ไปแล้วเด้อ
ค่ะ
โอเคครับ อ๋อ ทำตัวไม่ถูกเลยเฮ้ยเมื่อกี้คือโคตรจริงจังทุกคนคือไม่รู้ว่าพี่เนวจะพูดอะไร <laughs> คือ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 คิดอยู่ในหัวนะคือจะพูดอะไรดีวะกูจะพูดอะไรดีวะ ก็คือไม่เอ๊ะอันนี้เมื่อกี้คือจริงๆนะคิดว่าเข้าไปแล้วโดนแกล้งตอนแรกคือเข้าไปแล้วคิดว่าเขาแบบเฮ้ยแกล้งเราปะวะ แกล้งกูปะเนี่ยคือแบบรอคนสุ่มเข้าไปแล้วแกล้งทะเลาะกันนี้เหรอ แต่คือคุยกับน้องเขาจนจบนะครับผมก็คืออันนี้ก็น่าจะทะเลาะกันจริงๆนะทุกคนแต่ไม่รู้ว่าหลังจากนั้นจะเป็นยังไงนะครับพี่เนมก็ช่วยได้แค่ร้องเพลงนะผมปลอบใจน้องเขานะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมใครที่ดูจนจบนะครับผมอาจจะไม่ได้สนุกหรือเฮฮาเล่นมุกจีบสาวมากมายครับผมก็ฝากกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้พี่เนมหน่อยนะครับทุกคน